แตกรั่วขนาดนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ซ่อมได้ สวัสดีครับทุกท่าน และ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ถ้าบ้านใครขันตูดแตกแบบนี้เห็นไหมครับ แตกเยอะๆขนาดนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เราซ่อมได้และทำได้ด้วยตัวเอง เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อขันมาใหม่นะครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการซ่อมตูดขันที่แตกแบบนี้แบบง่ายๆ เราทำง่ายๆเลยครับ และเราไม่เสียเงินสักบาทหนึ่งครับ ก่อนการซ่อมแซมขันที่ตูดแตกแบบนี้นะครับ เราจะต้องจัดระเบียบตรงที่แตกให้เท่ากันก่อนนะครับ เห็นไหมครับ จะต้องเท่ากันแบบนี้ก่อนที่เราจะซ่อมแซมนะครับ การซ่อมขันตูดแตกแบบนี้นะครับ ผมจะมาใช้ฝาขวดน้ำพลาสติกแบบนี้ และตัดให้เล็กๆแบบนี้เลยครับ ในการเชื่อมขันที่เป็นรอยตูดแตกแบบนี้นะครับ ผมจะมาใช้หัวแรงและใช้ฝาขวดพลาสติกที่เราตัดแล้วทำแบบนี้เลยครับ เมื่อเราทำเสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ ยังเหลืออีกสามข้างเห็นไหมครับ ที่แตกเป็นรอยใหญ่ๆแบบนี้ เราจะมาทำกันต่อเลยครับ เมื่อเราได้สองข้างแล้ว เรามาทำต่อกันอีกหนึ่งข้างเลยครับ เราซ่อมขันแตกไปสามรอยแล้วนะครับ รอยสุดท้ายเราจะมาทำกันเลยครับ หลังจากที่เราทำการอุดขันที่เป็นรอยแตกตรงนี้นะครับ เป็นขันพลาสติก เราอุดแบบนี้ได้ครับ เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันนะครับว่าขันที่เราอุดแบบนี้ น้ำจะรั่วตรงด้านนี้หรือเปล่านะครับ เรามาทดสอบกันเลยครับ หลังจากที่เราปะตูดขันและทำการซ่อมแซมตูดขันที่แตกแบบนี้นะครับ เป็นขันพลาสติก ถ้าที่บ้านของเรามีขันพลาสติกแตกแบบนี้ทำวิธีนี้ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะลองใส่น้ำกันดูนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าน้ำจะมีการรั่วไหลหรือเปล่านะครับ ดูด้านล่างครับ น้ำไม่มีหยดแม้แต่หยดเดียว แสดงว่าวิธีการซ่อมขันแบบนี้นะครับ ใช้ได้ดี และคลิปนี้ผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำไปใช้ภายในครัวเรือนของเรานะครับ น้ำไม่มีหยดเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม การซ่อมขันตูดแตกเราทำได้ด้วยตัวเอง เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อขันมาใหม่นะครับ